สวัสดีครับ ผมคุณครูอนุวัฒน์คำไทยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของขั้นตอนวิธีการออกแบบการแก้ปัญหากันนะครับ นี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ในหน่วยที่ชื่อว่าโครงงานกับการแก้ปัญหาครับ ก่อนที่เราจะไป เรียนนะครับ เราทบทวนกันนิดนึงครับนักเรียนรู้หรือไม่นะครับ ขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะครับ อยู่ในขั้นที่เท่าไหร่นะครับของ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองนึกในใจดูสัก10วินะครับ โอเคนะครับ เฉลยนะครับ ก็อยู่ในขั้นที่3นะครับของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยดีกว่านะครับ การออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะครับ เราก็จะมาพูดถึงสถานการณ์ตัวอย่างนะครับ จากหนังสือนะครับ หนังสือเรียนสสวทของเรานะครับ ตัวเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน ตัวอย่างนะครับ ก็ประเด็นก็คือเรื่องของความต้องการนะครับชะลอการสุกของผลมะม่วงนะครับ ที่เกิดจากแก๊สเอทิลีนนะครับ ในช่วงการเก็บรักษาและขนส่งนะครับ โดยมีเวลานะครับอย่างน้อย 25 วัน นะครับ จากกรณีศึกษานะครับ ในหนังสือเรียนสสวทนะครับ พบว่าวิธีการชะลอการสุกของมะม่วงนั้นนะครับ มีวิธีการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการใช้ผงถ่านกำมันนะครับ เพื่อดูดซับเอทิลีนนะครับ เหตุผลก็คือมันหาง่ายนะครับ ราคาถูกแล้วก็มีพิษน้อยนะครับ ทีนี้เรื่องของแนวทางการนำผงกำมันนะครับมาใช้นะครับ มีอยู่ 3 แนวทางก็คือ 1 การนำไปใส่ถุงผ้านะครับ แล้วก็นำไปวางบนภาชนะที่เก็บมะม่วงนะครับ ไปวางในภาชนะที่เก็บมะม่วง อันที่ 2 ก็คือ ผสมกับตัวกลางนะครับ แล้วก็ทำเป็นแท่งนะครับนำไปวางในภาชนะที่เก็บมะม่วงนะครับ อย่างที่ 3 แนวทางที่ 3 ก็คือผสมกับเยื่อกระดาษนะครับ หรือวัสดุธรรมชาตินะครับ เพื่อทำเป็นกระดาษนะครับ ใช้ทำกล่องบรรจุมะม่วงแต่ละผล ครับ ข้อมูลนะครับดังกล่าวนะครับข้างต้นทั้ง 3 แนวทางนะครับล้วนมีทั้งข้อดีและข้อจำกัดนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ตารางประเมินนะครับ เพื่อตัดสินใจเลือกวิธีการแก้ปัญหาดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ การประเมินนะครับ การประเมินเพื่อตัดสินใจเลือกวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็สามารถใช้ตารางนะครับ ตารางนี้ได้นะครับ ก็เป็นการนำนะครับ แนวทางแต่ละแนวทางนะครับมาใส่ไว้ในตารางแบบนี้นะครับ แนวทางที่ 1 แนวทางที่ 2 แนวทางที่ 3 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขการตัดสินใจอยู่ด้านบนนะครับ เช่น วัสดุและวิธีการสร้างนะครับ งบประมาณครับ ตลอดจนการป้องกันบาดแผลนะครับ จากตารางนี้นะครับก็คือถ้ามันมีนะครับถ้ามันถูกถ้ามันปลอดภัยก็ใส่1นะครับถ้าไม่ใช่ก็ใส่0นะครับ เมื่อประเมินออกมานะครับผลรวมของแต่ละแนวทางก็ได้เป็นแบบนี้นะครับแนวทางที่1ได้5คะแนนแนวทางที่2ได้5คะแนนแนวทางที่3ได้7คะแนนนะครับ จากตารางนะครับก็คือถ้าแนวทางใดนะครับที่มีคะแนนรวมมากที่สุดนะครับแสดงว่าสอดคล้องและเหมาะสม สำหรับการใช้แก้ปัญหาเท่านั้นนะครับ แสดงว่าสอดคล้องและเหมาะสมสำหรับการใช้แก้ปัญหานั้น ครับเมื่อเรา ได้แนวทางนะครับที่จะไปออกแบบแล้วนะครับเราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องของหลักการออกแบบเบื้องต้นก่อนครับเป็นสิ่งที่ต้องคำนวณ เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับต้องคำนึงถึง1ก็คือเรื่องของ หน้าที่ใช้สอยนะครับเหมาะผู้ใช้ไหมนะครับ2เรื่องของความปลอดภัยนะครับ3เรื่องของความแข็งแรงของโครงสร้างครับ4ความเหมาะสมกับสัดส่วนผู้ใช้นะครับ5ความสวยงามน่าใช้6ต้นทุน7ซ่อมแซมบำรุงรักษาง่ายนะครับ8วัสดุ9กรรมวิธีการผลิต10การขนส่งนะครับ อันนี้คือหลักการออกแบบเบื้องต้นนะครับที่ควรคำนึงถึงนะครับ ก็ทุกส่วนนะครับก็ล้วนสำคัญนะครับ สำคัญ กัน ไม่มากก็น้อยนะครับจะมีอย่างข้อ5เนี่ยนะครับข้อ5ความสวยงามน่าใช้เนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด มีข้ออื่นที่สำคัญกว่านะครับข้อนี้ก็สามารถตัดทิ้งได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นแค่หลักการที่ควรคำนึงถึงเฉยๆนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราได้ แนวทางแล้วนะครับแนวทางที่จะแก้ปัญหาแล้วเมื่อเราได้ หลักการนะครับที่ควรคำนึงถึงแล้วนะครับในการออกแบบ ก็จะมาถึงเรื่องของการถ่ายทอดแนวคิดนะครับของวิธีการแก้ปัญหานะครับ เพื่ออะไรนะครับก็เพื่อให้สื่อสารกับผู้อื่นเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ทำให้ผู้อื่นมองเห็นภาพชัดเจนนะครับ โดยเราอาจจะใช้เป็นภาพร่างนะครับหรือวิธีการอื่นที่เหมาะสมนะครับเช่นภาพ2มิติภาพ3มิติ นะครับภาพฉาย ผังงานแผนงานแล้วก็การใช้ซอฟต์แวร์ช่วยในการออกแบบนะครับ เมื่อเรา ได้แนวทางแล้วนะครับ ได้ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการออกแบบแล้วนะครับเราก็มาถ่ายทอดนะครับ ด้วยความคิดวิธีการแก้ปัญหานะครับ วิธีการถ่ายทอดนะครับตัวอย่างเช่นการสร้างภาพไอโซเมตริกนะครับ การใช้ภาพไอโซเมตริกหรือภาพ3มิตินั่นเองนะครับก็จะมองให้เห็นนะครับสมมุติเราจะออกแบบกล่องนะครับเราก็วาดภาพกล่องออกมานะครับเป็นลักษณะของ ภาพ3มิติครับ ก็ภาพ3มิติแล้วก็บอกสัดส่วนไว้ด้วยนะครับว่าด้านกว้างเท่าไหร่ด้านหน้าเท่าไหร่นะครับสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับก็ใส่ไป ก็จะเรียกว่าภาพไอโซเมตริก ต่อไปภาพฉายนะครับ ภาพฉายก็คือการแสดงภาพนะครับในมุมมองต่างๆนะครับ3มุมขึ้นไปนะครับ ก็จะอย่างเช่นภาพด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ ในแต่ละด้านก็จะบอกสัดส่วนนะครับ ว่ามีความสูงเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่นะครับ บอกลงไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็จะนำเสนอเนื้อหาความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ